กรี๊ดลุ้นขึ้นไหมคู่จิ้นคู่นี้ปล่อยโมเมนต์สุดฟินใครเพื่อนแก เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ถูกจับตามองเรื่องสถานะตอนนี้มากๆ ระหว่างนักร้องเสียงดี โฟร์ ศกลรัตน์วรอุไร และนักแสดงหนุ่มหน่องธนาฉัตรบริรักษ์ที่มีโมเมนต์ชวนฟินทั้งภาพและคลิปน่ารักน่ารักของพวกเขาเต็มโซเชียล ทั้งอินสตาแกรมช่อง YouTube และ TikTok จนเกิดแฮชแท็กแฮชแท็กหน่องโฟล่าสุดสาวโฟร์โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมแอดคุณโฟเป็นคลิปที่ทั้งคู่เต้น cover เพลงใครเพื่อนแก ในคลิปหน่องหน้านิ่ง สาวโฟยิ้มร่าเริงพร้อมแคปชั่นใครเพื่อนแกทำเอาเพื่อนๆและแฟนคลับกดไลค์แซวสนั่นไอจีทั้งบอกว่าแฮชแท็กโฟนองแฮชแท็กหน่องโฟมีคนแอบยิ้มตลอดเว้ยใครคิดเกินเพื่อนก่อนคนนั้นแพ้ น่าจะนิ่งไปไหนก่อนจีน ไม่เป็นเพื่อนเป็นแฟนได้ไหมน่ารักชอบ ขอบคุณภาพอินสตาแกรมคุณโฟ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ